สวัสดีค่ะ วันนี้พีทพุฒฟาร์มแพะนะคะ มาส่งต่อข้อมูลดีๆนะคะ ในการรักษาแพะขาอ่อนนะคะ เราได้รับคำแนะนำจากเพื่อนชาวเกษตรกรนะคะ ถ้าแพะของเราขาอ่อนนะคะ เราก็จะทำการให้กรอกน้ำตาลผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะกับน้ำนะคะ ขนาดขวด M150 นะคะ กรอกให้กินทุกเช้าเย็นนะคะ เราก็จะสามารถฉีดยานะคะโรโบแรนหรือว่าออสโตน สลับกับฉีดวิตามิน B12 นะคะ หรือว่าเราจะให้แคลเซียมก็ได้ เพื่อที่จะให้แพะของเราได้มีกระดูกที่แข็งแรงขึ้นนะคะ พีทพุฒฟาร์มแพะได้ทำการรักษาแพะที่มีอาการขาอ่อนตั้งแต่วันที่ 7 กันยานะคะ ปัจจุบันแพะของเรานะคะทำการรักษาได้ 2 เดือน เริ่มมีอาการดีขึ้นลุกขึ้นยืนได้และกินอาหารได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพื่อนชาวเกษตรกรนะคะ แล้วก็ได้นำมาทดลองใช้ ฝากข้อมูลดีๆนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พีทพุฒฟาร์มแพะนะคะ มาส่งต่อข้อมูลดีๆนะคะ ในการรักษาแพะขาอ่อนนะคะ เราได้รับคำแนะนำจากเพื่อน